นนกุลโผล่คอมเมนต์คำเดียวสั้นๆให้กับแอฟ ทักษอร คนแห่ไลค์ทะลุหมื่น นนกุล ชานน โผล่คอมเมนต์แบบติดจรวดคำเดียวสั้นๆ กลางไอจีของแอฟ ทักษอร แต่งานนี้บอกเลยว่ายอดไลค์ทะลุหมื่น เรียกได้ว่าชัดเจนแล้วสำหรับนนกุล ชานน ยอมรับว่ากำลังจีบแอฟ ทักษอร นางเอกรุ่นพี่ที่อายุห่างกันถึง สิบหก ปี โดยเริ่มตกหลุมรักในช่วงที่เข้าโรงพยาบาล และแอฟ ทักษอรเข้ามาดูแล หรือที่เรียกว่าแพ้การเอาใจใส่นั่นเอง ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปภาพหลังไปร่วมงานเปิดอีเวนต์ โดยแอฟ ทักษอรได้มาในชุดเดรสสีครีมทอง ที่ต้องบอกเลยว่าดูเป็นผู้ดีมากๆ งานนี้ทางด้านหนุ่มคนสนิทอย่างนนกุลก็รีบเข้ามาคอมเมนต์กลางไอจีของสาวแอฟ ทักษอรเอาไว้ว่า สวยครับ พร้อมอีโมจิตารูปหัวใจ งานนี้ไม่พลาดบรรดาชาวเน็ตแห่เข้ามาแซวพร้อมรัวไลค์ทะลุ หนึ่งหมื่นสองพัน คนไปเลย